สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY กลับมาเจอกันอีกแล้วกับการบุกคลังของสะสม part 2นะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่จะเห็นเรื่องเดียวเกมของ
เราก็จะมาดูกันต่อที่ชั้นนี้ชั้นเดียวเลยครับผมจะไม่ไปชั้นอื่นแล้ว เพราะว่ามันมืดมองไม่เห็น อันนี้ข้างบนก็จะเป็นพวกของพรีเมียมที่เวลาเราซื้อหนังสือครบ1,500ครบ1,100อย่างเงี้ย แล้วเขาจะได้มาเนี่ย มันจะอยู่ข้างบนหมดเลย เรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยเก็บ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 ไว้เนี่ยล้วนๆเลย แล้วก็นี่ครับผมพวกอันนี้จะเป็นฝั่งพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ พลาสติกประกอบซะส่วนใหญ่ยังไม่ได้ประกอบเลยนะเนี่ย ซื้อเบิ้ลด้วย เป็นตัวแบบซื้อเบิ้ลมา อันนี้ก็เบิ้ลมา ยังไม่ได้ประกอบ มี Figma นิดหน่อย นี่ อันนี้ก็เป็นตัวประกอบนะ เมื่อก่อนช่วงที่ไปหามาหาซื้อยากมาก แล้วความเจ็บใจคือพอหาซื้อได้แล้วเอามาขายกันเพียบเลย แล้วก็มีนี่ keycap อิโต้จุนจิมาแอบอยู่นี่นี่เห็นหน้าน้องโทมิเอะโผล่มาพอมแพม แล้วก็นี่ครับผม ตัวเนี้ยผมพยายามปล่อยหลายทีแล้ว ไม่ไปสักที ก็เลยเก็บมันไว้อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็พวกอันนี้หลาย ๆ คนอาจจะเห็น ผมประกอบไปแล้วไอ้ตัวนี้มีแต่กล่องแล้วนะแต่ตัวข้างล่างยังไม่ได้ประกอบเลย เนี่ย ไอ้พวกนี้เป็นสีพิเศษสีฟ้าเนี่ยปกติมันจะเป็นสีแดง แล้วก็มีเนี่ยพวกการ์ด Street Fighter ที่เคยรีวิวก็อยู่เนี่ย อยู่ข้างในด้วย ข้างหลังมันมีอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเนี่ย พวกข้างหลังมันจะมีแบบมีกล่องอยู่อีกนะ แต่ว่าเมื่อกี้ รื้อไม่ถนัด ข้างล่างก็มี นี่ วิอะไรหล่นมา นี่ข้างล่างก็เป็นพวกนี้ ไม่มีเวลาประกอบ นี่ก็มีเนี่ย มีข้างล่างมีเก็บอีก เก็บ อันนี้ที่เห็นโล่งๆเนี่ย มีเอาไปปล่อยทิ้งบ้างแล้วนะ บางตัวที่เราไม่อินแล้วเราก็เอาไปปล่อยบ้าง หรือว่าเวลามีคนหาอย่างเงี้ย ผมก็ถ้ามันได้ราคาดีผมก็เอาไปปล่อยเลย มันก็เลยโล่งๆอยู่ ยังไม่ได้มาจัดห้องนี้ใหม่ด้วย ต้องรอกลางวันมันสว่างหน่อย เพราะตอนนี้กลางคืนมันมองไม่เห็น ให้ดูคร่าวๆประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม เผื่อหลายๆคนสงสัยว่าของมันไปอยู่ที่ไหนกันหมด มันก็มาอยู่แล้วอัดๆกันห้องนี้ครับผม ตอนนี้ก็ขนาดเปิดแอร์นะ ยังรู้สึก ร้อนเลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมา ให้ดูแบบเต็มๆไหม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม ไปก่อนแล้วจ้า มีใครอยากได้ตัวไหนจิ้มเลยจิ้มเลย เดี๋ยวปล่อยราคาเพื่อนเต่าครับผม ราคาเพื่อนเต่า มิตรภาพ ไปแล้วครับ อุ้ยอุ้ย